ให้ละกิเลส ไม่ใช่ <coughs> สอนให้สร้างนั่นสร้างนี่ มันคนละเรื่องเลยโยม คนละเรื่องจริงๆเลย เพราะไปสร้างนั่นสร้างนี่ มันก็กังวล มันก็หวงห่วง มันก็หลงรัก หลงชอบ ติด ภูมิใจ ติดใจ ไอ้อย่างนี้มันเป็นกิเลสไหม กิเลส อยู่ในวัฏจักรของกิเลส <coughs> เพิ่มพูนปริมาณของกิเลส แต่เข้าใจว่านี่คือการ พัฒนาวัดให้เจริญ พัฒนา <coughs> พุทธศาสนาให้เจริญ ญาติโยมทั่วไปเข้าใจอย่างนี้ ให้มีสิ่งก่อสร้าง เต็มวัดให้สวยให้งามเป็นทอง ศาสนาก็ไม่ได้ดีอะไรเลย ไม่ได้เจริญศาสนาเลย มันเจริญแต่วัตถุ สมาว่า โยมที่เป็น ผู้หญิง หลายคนเนี่ย <coughs> คงจะมองไม่ออกหรอก เพราะมันถูกเกลี้ยกล่อมมาแต่จะสร้างอย่างนั้น จะทำอย่างนี้ ทำแล้วได้บุญ ทำแล้วบำรุง ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ทำกันใหญ่ สร้างกันใหญ่ รวม ระดมทุนกันใหญ่ อันนี้ มันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว แต่มามองดู ก็สติปัญญา <coughs> ของท่านอย่างนั้น ท่านก็ต้องทำอย่างนั้นแหละ มันก็ถูกแล้ว <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่า อย่าไปคิดตำหนิอะไรมากเลย <laughs> เนี่ยอาตมาพูดอย่างนี้ให้โยมรู้เฉพาะตรงนี้นะ ว่า <laughs> ให้รู้ อาตมาว่าให้สร้างนั่นนี่เจริญให้มัน เต็มวัดเนี่ย ศาสนาก็ไม่เจริญ
เดี๋ยวต้องสั่งโยมหมูตัดออกด้วย
อันนี้ชอบ
ก็เจริญมันต้องเป็นไปเพื่อขูดเกลากิเลส เพื่อบรรเทาราคะ บรรเทาโทสะ บรรเทาโมหะ เพื่อบรรเทานิวรณ์ เพื่อละอวิชชา เป็นไปเพื่อ <coughs> มักน้อยไปเพื่อสันโดษเป็นไปเพื่อวิเวก เป็นไปเพื่อไม่ประมาทไปเพื่อสำรวม นี้เป็นต้น ถ้ามันนอกแนวนี้แล้วโยมเอ้ยอาตมาว่า คุณจะสร้าง อย่างนั้นสร้างอย่างนี้อะไรซะมากมาย ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาไม่มีเลย ไม่มีเลย มีแต่ศรัทธาแบบโยมโยมรวมกันเพื่อไปสนับสนุนทำบุญอย่างนั้น มหากุศลอย่างนี้ ก็เชื่อตามกัน เนี่ยมาพูดอย่างนี้ก็พูดได้แค่นี้โยมจะพูดที่อื่นคนเยอะๆนะมาพูดไม่ได้ มันกระทบ แม่ ก็ทางใครทางมันก็แล้วกัน เลือกทางเดินของ แต่ละบุคคล อาตมาจึงกลัวนักกลัวหนา ว่าสิ่งเหล่านี้มันคือดอกไม้ทั้งหมดโยมสร้างอะไรสวยๆคือดอกไม้ โบสถ์สวยๆเจดีย์สวยๆกุฏิสวยๆประดับประดาสวยๆคือดอกไม้ เป็นมายาลวงโลกมายาลวงใจ ทำให้ติดทำให้เพลินทำให้หลงทำให้ เสพ ทำให้ อวดด้วย